สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ที่ตอนนี้รับชมอยู่นะคะ ต้อนรับทุกท่านค่ะนะคะ เข้าสู่โรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานแห่งนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันในงานว้าวของดีเมืองสามอ่าวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ขอปรบมือดังๆเลยให้กับชุดการแสดงสัพพวิถีประจวบคีรีขันธ์ค่ะนะคะ อีกสักหนึ่งครั้งค่ะ ตบเสียงได้เลยค่ะ แล้วก็ลำดับต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีการเปิดค่ะ แบบยิ่งใหญ่อลังการนะคะขอกราบเรียนเชิญ
ค่ะ
พาณิชย์จังหวัดนะคะ ประจวบคีรีขันธ์คุณพัสรันชำนาญกิจด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านก่อนนะคะ ซึ่งสำนักงานพาณิชย์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้จัดงานครั้งนี้ขึ้นมาก็ภายใต้โครงการเพิ่มศักยภาพสินค้าและบริการเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของกลุ่มภาคกลางนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็เป็นเจ้าภาพหลักนะคะ เพราะฉะนั้นบูธที่เรานำมาแสดงเนี่ยจะมีของจังหวัดประจวบเยอะหน่อยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็มีในกลุ่มจังหวัดภาคกลางด้วยกันรวมแล้วทั้งหมด สิบหก จังหวัดนะคะ ซึ่งแต่ละจังหวัดก็จะคัดของดีของแต่ละจังหวัดมาแสดงในงานนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ความสวยงามค่ะ
ใส่ทำบุญก็ได้นะคะหรือว่าใครแบบว่าจะไปช็อปตลาดแบบชิลๆนะคะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการประหยัดนะในเรื่องนี้ก็จะเป็นตะกร้านะคะก็จะมีหลายทรงเลยค่ะมีตะกร้าแล้วก็อันนี้คืออะไรคะ กระจาดผลไม้นะคะใครที่บอกว่าอยากจะจัดเลี้ยงนะคะ ห้าบาทวันนี้พิเศษสุดเลยซื้อบอกเลยว่าใครที่อยากจะทานของดีของหวาน
ด้วยช่วยลดความดันนะคะในเลือดและที่สำคัญเลยโหดป้าน้อยบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
เสียงสูงมากนะคะ
เพราะว่าฉันคือมิสแกรนด์เพชรบุรี
ใช่ไหมอ่ะทานง่ายนะคะแล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องของสารเคมีเพราะว่ามีวิตามิน ซึ่งในรอบนี้จะเป็นรอบนาทีทองที่เห็นวางอยู่ด้านหน้าแบบนี้ไม่ว่าคุณจะซื้อในราคาเท่าไหร่รอบนี้เดี๋ยวเรานำมาตัดราคากันส่วนจะเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวต้องรอดูค่ะ
โอเค ค่ะ อ่าโปรโมชั่นพิเศษค่ะนะคะรอบนี้เดี๋ยวให้ทีมงานของเราจับเวลาเลยนะคะเพราะว่าเราจะทำนาทีทองนะคะให้กับทุกท่านที่อยากได้สินค้าของดีเมืองสามอ่าวแบบนี้นั่นเองค่ะตอนนี้เลยนะคะคุณแม่นะคะยี่สิบบาทเอาเพิ่มอีกไหมคะท่านไหนรับเพิ่มเติมมาเร็วนะคะยี่สิบบาทเท่านั้นตอนนี้เชิญนะคะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง เอาเอาแค่เอาแค่ที่นี่พอนะคะ
คุณแม่บอกว่าปากเกร็ดไม่ไปรถติดเอาไปปกครองแล้วกันคุณแม่
เออ ซึ่งงานนี้นะคะต้องบอกก่อนว่างานเราเนี่ยจะจัดด้วยกันทั้งหมดห้าวันนะคะแล้วก็งานนี้นะคะมีชื่อว่าว้าวของดีเมืองสามอ่าวประจวบคีรีขันธ์นะคะซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะคะแล้วก็กลุ่มจังหวัดภาคกลางนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะนะคะจัดขึ้นตั้งแต่ นะคะวันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ ณ โรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานชั้นหนึ่งค่ะ แล้วก็วันนี้อยู่กับดิฉันณัฐนิชาสุกาศค่ะ
และดิฉันสุนิสาบุญล้นค่ะ ซึ่งเราสองคนจะเป็นพิธีกรนะคะ ประจำงาน และก็วันนี้นะคะ แน่นอนว่าอยู่กับเรากันตลอดทั้งวันเลย
นะคะรอบนี้นะคะขอเช่นเคยขอเหมือนเดิมเลยนะคะใครที่นะคะตอนนี้เดินช็อปอยู่ภายในงานของเรากับว้าวของดีเมืองสามอ่าวประจวบคีรีขันธ์แล้วในมือของคุณนะคะซื้อสินค้าเอาง่ายๆเลย
ค่ะ อะไรดีคะ อะไรดี ค่ะ ค่ะ อ่า
สองร้อย บาทขึ้นไปเดินมาด้านหน้าเวทีเลยค่ะ
อ่า มาเลย อ๋อ น้องสวยๆเสื้อแดง เกาะหลักฟูด
อ่านะเป็นคนโหดมาก
เดี๋ยวไหนขอดูซิคะว่าซื้อมาบ้าง อุ้ยเยอะเลย
โอ้โหนะคะนี่ยังไงนะคะเชิญได้เลยสำหรับกล่องคูปองของเรามาค่ะ
เชิญเลยค่ะ ซึ่งกล่องคูปองนี้นะคะ ต้องบอกว่าจากลูกค้านี่แหละค่ะ สำหรับท่านไหนก็ได้ที่ซื้อสินค้าในงานร้านใดก็ได้นะคะ ครบ สามร้อย บาทต่อหนึ่งร้านค้าคุณจะได้คูปองหนึ่งใบ
ค่ะ
เขียนให้ชัดเจนชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะคะ ต้องชัดนะ เพราะหาก
ไม่มีลุ้นเลขนะคะมีแต่ลุ้นของรางวัลอย่างเดียว
ค่ะ อ่าฮะ
แทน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 
ยาวไป
ตื่นเต้นมาก
และผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลเตารีดอิเล็กทรอลักซ์ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณ
ค่ะ คุณ
คุณอภิญญาวงศ์สิริจันทร์นะคะ อ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ คุณอภิญญาวงศ์สิริจันทร์นะคะ
ค่ะ
นะคะที่ขนาด สิบสอง นิ้วบอร์ดนะคะ
ใช่ค่ะนะคะใครอยากได้ไหนยกมือสิคะมีใครอยากได้
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะใช่คุณปัทมาหรือเปล่าคะ
ครับจากไหนครับ
วันนี้ได้มาเดินงานของเราหรือเปล่าคะว้าวของดีเมืองสามอ่าวประจวบคีรีขันธ์ค่ะได้มาเดินในงานหรือเปล่าคะ
วันนี้แม่ไปเดินในงานในประจวบคีรีขันธ์อะไรใช่ไหมใช่ครับ
อ่านะคะจัดที่ไหนคะงานเราจัดที่ไหนคะ
จากที่ไหนจากที่โรบินสันโรบินสันศรีสมาน
อ่าถูกต้องค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะรับพัดลมฮาตาลิสิบสองนิ้วค่
เย
รับพัดลมฮาตาลิสิบสอง้นิ้ว
ะ
ของดีเมืองสามอ่าว จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ พี่มาจัดบูธครั้งแรกอะพี่ก็มาเจอท่านพาณิชย์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ มามาดูแลเราตั้งแต่เราจัดร้านเลยอะค่ะ เนี่ยพี่ขอขอบพระคุณทางท่านพาณิชย์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ที่ให้โอกาสราชบุรีอะค่ะ มามาร่วมกับกิจกรรมครั้งนี้ด้วยค่ะ จากประสบการณ์นะคะ ข้อดีของการจัดโปรโมชั่นของ Organize อะค่ะ มีสามรอบ พี่ว่ามันมีทั้งการให้เปล่า แล้วก็มีการชิงรางวัล แล้วก็มีการแจกคูปอง พี่ว่าอันนี้มันมันครอบคลุมทั้งทั้งสามเวลาค่ะ พี่ว่าอันนี้คือข้อดีค่ะ ส่วนในเรื่องของการจัดบูธพี่ว่ามีความเป็นสัดส่วน เนื่องจากว่ามีการกั้นกันชัดเจน แต่ก็สามารถที่จะช่วยเหลือกันได้ พี่ว่าจัดบูธสวย ทีมงาน organize จากที่สัมผัสนะคะ organize ก็จะมาดูแลเราเป็นช่วงๆนะคะ แล้วก็คอยแก้ปัญหาให้เอ่อก็ได้รับการสนับสนุนจาก organize อะค่ะ ไปช่วยปริ้นเป็นคอมพิวเตอร์ให้สวยงาม แล้วก็ดูแบบเป็นมาตรฐานนะคะไม่เสียชื่อคำว่าพาณิชย์ <laughs> เพราะว่ามีราคาแล้วก็เป็นมาตรฐานนะคะ ขอขอบพระคุณท่านพาณิชย์จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ในการให้โอกาสเรานะคะ ในการเปิดตัวแล้วก็ในการให้เราเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
บนเวทีเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเบรกเสียงไว้แต่เพียงเท่านี้จะเจอกันนะคะสำหรับกิจกรรมในวันพรุ่งนี้ต่อไปได้เลยนะคะพวกเราสองคนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราเป็นวันที่ สอง แล้วนะคะ กับของดีเมืองสามอ่าวประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ณ โรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานค่ะ อย่าลืมมาเจอกันเยอะๆนะคะ จัดขึ้นโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ และวันนี้เป็นวันที่สองนะคะ ซึ่งงานเราจัดด้วยกันทั้งหมด ห้า วันนะคะ และจะจัดไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้เลยค่ะ โดยในงานนะคะก็จะประกอบไปด้วยร้านค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้เครื่องดื่มผลิตภัณฑ์ยารักชีสเค้กของเราแล้วนะคะก็ยังมีให้ทำด้วยอันนี้ดิฉันแอบมาสอบถามแล้วแหละ อยู่แล้วค่ะถ้าซื้อเป็นแบบห่ออยากจะทดลองก่อนก็ราคาห่อละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นทุกที่แค่มีกาด้านะคะ กับบาด้ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนจระเข้ลอยจากปากขวดเลยนะคะอัดแน่นไปด้วยว่านหางจระเข้จริงๆนี่แหละนะคะคือเป็นการจับเนาะนะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากว่านหางจระเข้นะคะซึ่งปกติโดยทั่วไปแล้วเนี่ยว่านน้ำถ้าแบบกระปุกก็ราคาไม่แพงนะถ้าเกิดว่าซื้อแบบที่กล่องแล้วเนี่ยก็ของก่อนเลยดีกว่าเนาะแจกนักช็อปนะคะรอบนี้แจกทั้งหมดกี่รางวัลคะ ห้ารางวัลเลยห้ารางวัลเลยขอของชิ้นแรกก่อนเอาชิ้นแรกแจกกันแบบง่ายๆเลยนะคะเป็นคางกุ้งนะคะเจ๊ตุ๊กคางกุ้งดุนะคะอันนี้แจกกันสามห่อเลยนะหนึ่งรางวัลสามห่อนะคะขอคนที่ไวที่สุดนะขอคนที่ไวที่สุดท่านไหนก็ได้ที่มีสิน เอางี้ละกันเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าจะแจกแต่ว่าหลายท่านบอกว่าน้องแจกจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแจกจริงไหมนี่เลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะกำลังจะจับผู้โชคดีขึ้นมาเพียงหนึ่งท่าน และผู้โชคดีท่านนี้ค่ะที่ได้รับรางวัลเตารีดทีฟาวขอแสดงความยินดีกับคุณกติกาทัศวดลดิลกค่ะคุณกติกาทัศวดลดิลกค่ะอยู่ในงานไหมคะคุณกติกาทัศวะ อ่าใช่คุณกติกาทัศวดลดิลกไหมคะ ใช่คุณกติกา อ่ะโอเคค่ะวันนี้คุณได้มาเดินในงานว้าวของดีเมืองสามอ่าวไหมคะ อ่างานของเราจัดอยู่ที่ไหนคะ
จัดที่โรบินสันศรีสมาน
ยินดีด้วยค่ะคุณเป็นผู้โชคดีได้รับเตารีดทีฟาวค่ะดีใจไหมคะ มาจำหน่ายกันด้วยในราคาย่อมเยาค่ะและตลอดทั้งวันที่สี่และเมื่อช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่าย โอเคใส่ถึงไหมคะ อ่ะ นะคะก็ต้องแจ้งว่าหมดหน้าที่ของดิฉันแล้วนะคะแล้ววันพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงตรงส่วนจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากอีกนะคะแน่นอนว่ามีสิ่งดีๆมามอบให้กันทุกวันอยู่แล้วต้องรอติดตามชมกันในวันพรุ่งนี้กับงานว้าวของดีเมืองสามอ่าวประจวบคีรีขันธ์ค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลากันไปเท่านี้ก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเราเป็นวันที่ สาม แล้วนะคะ กับงานว้าวของดีเมืองสามอ่าวประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ใครยังไม่มารีบมาเจอกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านเลยค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานว้าวของดีเมืองสามอ่าวประจวบคีรีขันธ์ค่ะ วันนี้เจอกันเป็นวันที่ สาม แล้วนะคะ ซึ่งงานเราจัดด้วยกันทั้งหมด ห้า วันนะคะ นั่นคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ แต่ละร้านมีสินค้าอะไรและราคาเท่าไหร่กันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ รถยนต์เลย ค่ะจริงๆแล้วนะคะจะมีราคากระป๋องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท คุณผู้ชมว่าจะ อ๋ออกนะคะ ค่ะส้มกล้วยนะคะมีหกรสชาติด้วยกันเป็น มีน้ำสะเดานะคะส้มโชกุนส้มสายน้ำผึ้งน้ำแอปเปิ้ลกี เที่ยงจะเป็นใครนะคะอำนาจอยู่ในมือดิฉันแล้วไม่ดูนะคะไม่ดูนะคะขออนุญาตคนแล้วก็หยิบขึ้นมาหนึ่งใบแต่ว่าก่อนอื่นแจ้งเอาละค่ะตอนนี้รายชื่อผู้โชคดีท่านที่สองประจำวันนี้
สวัสดีค่ะ
คุณสุนิดาพรหมวิสาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ได้มาเดินงานว้าวของดีเมืองสามอ่าวประจวบคีรีขันธ์ไหมคะ
เอ่อที่โรบินสันเหรอคะ
ใช่ค่ะโรบินสันศรีสมาน
ใช่ค่ะ
คุณเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลหม้อต้มนกเหยี่ยวดีใจไหมคะ มะพร้าวกรอบนะคะเอารอบนี้แจกไปเลยห้ารางวัลเอาง่ายๆเหมือนเดิมเอาง่ายๆเหมือนเดิมนะคะท่านไหนก็ได้ที่เดินอยู่ในงานว้าวของ
พี่มาจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรล่องแก้วค่ะ จังหวัดประจวบค่ะ มีของพี่เป็น trader นะคะ พี่ก็จะมีเค้กไส้สับปะรดกวนไม่ใส่น้ำตาล แครกเกอร์นม ใช่ค่ะ แล้วก็มีของ มะพร้าวอบน้ำผึ้งมะพร้าวเคลือบช็อกโกแลตมะพร้าวเคลือบชาเขียว ขนุนอบกรอบ แล้วก็แครกเกอร์ปลา แล้วก็มีสินค้าอาหารทะเลก็คือจะมีปลาหมึกอบแห้งปลาวง แล้วก็เป็นปลาริวกิวค่ะ การจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็คือดีอะค่ะ คือช่วยช่วยเกษตรกรนะคะ คือเนื่องจากโควิดอะค่ะ ที่เราไม่ได้ออกจำหน่ายอาหารอาสินค้ามานานมาก แล้วพอมีงานนี้ก็เหมือนกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็กระตุ้นให้เราได้ออกมาขายทำให้ชาวบ้านยังมีงานทำแล้วเราก็มีรายได้เข้ากลุ่มด้วยค่ะ ผลผลการตอบรับตอนวันนี้ดีมากนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าสนใจสินค้า แล้วก็มาติดต่อที่จะซื้อสินค้ากลับไปนำไปขายด้วยอะค่ะก็ต้องขอบคุณสำนักงานพาณิชย์ จังหวัดประจวบนะคะ ที่ให้ ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมาทำให้เราได้มีการกระจายรายได้สู่กลุ่มนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้ออกมาขายสินค้าอีกครั้งหนึ่งหลังจากเกิดโควิดอะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คนเดี๋ยวเขาไม่มีเพื่อนคุย มาต่อกันเลยดีกว่านะคะราคาเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นมีใครสนใจรับไหมคะมี เป็นขนมกล้วยผสมกันไป อ่าได้ได้ เดี๋ยวขออนุญาตยืนด้านอ่ะดิฉันอยู่นี่ก็ได้มาเขย่ากล่องก่อนเขย่ากล่องก่อนเขย่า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 ใครจะเป็นผู้โชคดีนะ ช่วงนี้ที่ได้รางวัลเครื่องปั่นก็คือ ก็คือ ข้างล่างลุ้นส่งสายตาพิฆาตใหญ่เลยดิฉันมองไม่เห็นนะคะอยากกดดวงยังไงก็ไม่รู้นะคะ ขออนุญาตถือเลยค่ะจับเลยแล้วก็ถ่ายรูปนะคะมองกล้องค่ะ กล้องเสื้อเทานะคะนี่สำหรับรอบนี้เรียนเชิญทุกท่านภายในงานว้าวของดีเมืองสามอ่าวประจวบคีรีขันธ์และเจอกันใหม่รอบหน้าขอบคุณค่ะ ไปถึงนะคะตลอดทั้งงานเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมมาฝากกันด้วยนะคะทั้งวันนี้เลยนะคะจะมีกิจกรรมมาฝากกัน สามสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะคะจริงๆแล้วถ้าพูดถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ย นะคะอยากจะทานของอร่อยก็ต้องแวะมาให้ได้เลยนะคะประจวบคีรีขันธ์ด้วยขออนุญาตเอาเป็นชีสเค้กสับปะรดก่อนแล้วกันเนาะสองรางวัลนะคะชีสเค้กสับปะรดนะคะ หนึ่งสอง
ถือว่ามีความหลากหลายนะคะแบบมีหลายอย่างเลยให้ซื้อใช่
แล้วถ้าเกิดว่ามีการจัดงานแบบนี้อีกครับอยากจะเข้าร่วมหรือว่าเข้ามาซื้อสินค้าภายในงาน
โดยปกติเวลามาจัดที่นี่ก็มาตลอดนะคะก็มาซื้อตลอดใช่ สำหรับหนูก็ถือว่าสวยนะคะก็คือเรียบร้อยดีดูสะอาดสะอ้านดีอะค่ะแบบไม่เยอะเกินไปอะไรอย่างงี้ใช่
เอ่อหนูว่ามันมันก็ดีนะคะแบบได้ลองอะไรหลายอย่างแบบที่ไม่เคยกินมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าดีเหมือนกัน ปกติเวลาหนูหนูมาจากลำปางอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เจออะไรแบบนี้เท่าไหร่พอมาอยู่ที่นี่แล้ว ได้ เขาเรียกว่าอะไรได้แบบ ได้ experience หลายอย่างอะไรอย่างเงี้ย ใช่บอกว่าอยากให้มาจัดบ่อยๆเพราะว่า บางอันมันหาซื้อที่นี่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้มาบ่อยๆ
ผู้โชคดี หนึ่งท่านสำหรับช่วงเย็นวันนี้สวัสดีค่ะคุณรวิดาถาวรวงศ์ใช่ไหมคะ แสดงความยินดีด้วยคุณได้รับรางวัลพัดลมชาร์ปขนาด สิบแปด นิ้วยินดีด้วยดีใจไหมคะ
จบอีกหนึ่งวันแล้วนะคะ พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะ อย่าลืมมาเจอกันนะคะ งานว้าวของดีเมืองสามอ่าวประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านเลยค่ะ ต้อนรับกันเช้าๆแบบนี้กับงานว้าวของดีเมืองสามอ่าวประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะอยู่กันเป็นวันที่ห้าแล้ว นั่นหมายความว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะ สุดท้ายแล้วสินค้าลดราคาพิเศษลงอีกเท่าไหร่ และเหลืออะไรให้คุณได้ช้อปปิ้งกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
นี้จะเป็นถุงประคบสมุนไพรที่คุณไม่ต้องเลือกนะคะอยากได้ความสบายตานะคะอยากจะได้เรียกว่าสินค้าที่
อยากจะทานเพราะว่าความอร่อยของเขาด้วย และก็อยากจะได้คุณเดียวกันแต่เขาจะมาในรูปแบบของสดๆเลยนะคะจะเป็นสับปะรดคัดพิเศษนะคะ
นะคะน้ำมะพร้าวน้ำหอมแท้ๆอร่อยนะคะกลิ่นหอมแล้วก็ไม่เปรี้ยวเลยนะคะอันนี้การันตีด้วยการทานเองนะคะ
นะคะซึ่งวันนี้วันสุดท้ายราคาย่อมเยาแน่นอนนะคะนอกจากนี้แล้วค่ะละลายลิ่มเลือดในสมองและอีกหลากหลายคุณสมบัติเลยที่เขามีให้คุณหนึ่งรางวัลเท่านั้นสำหรับช่วงเช้านี้นะคะขออนุญาตเขย่าเขย่าเขย่ากล่องนิดนึงได้ไหมคะ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเปรียบได้เปรียบและผู้โชคดีหนึ่งท่านที่ได้รับรางวัลเซตพีหกชิ้นพร้อมที่แขวนขอแสดงความยินดีกับคุณ
ให้ขายอายุนานกว่านี้ครับ ประมาณสัก สองอาทิตย์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับประมาณมันแค่วันเสาร์อาทิตย์คนก็ได้มาเดินแค่ว่าคนที่ทำงานก็ได้แค่เดินแค่ช่วงสองวันครับ อะไรประมาณนี้ครับพี่คือถ้าเป็น organize ผมให้ ผมให้ดีมากเลยนะครับ ครับว่าการดูแลทุกอย่างครับ แล้วก็สุภาพเรียบร้อยทุกคนนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับที่ให้สินค้าบริษัทผมมาได้มาแสดงนำเสนอสินค้าครับ ครับผม
ชื่อเชอรี่มะพร้าวอ่อนแก้วค่ะ มาจากจังหวัดประจวบค่ะ เข้าร่วมงานว้าวของดีเมืองสามอ่าวค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นสินค้าเกษตรจากประจวบนะคะ ก็คือมะพร้าวแก้ว แล้วก็สับปะรดกวนค่ะ ชีสเค้กไส้สับปะรดค่ะ การตอบรับของลูกค้าก็ดีค่ะ เพราะว่าเขาชอบสินค้าที่เป็นเกษตรนะคะ ก็คือมะพร้าวสับปะรด แล้วก็ ของประจวบด้วยค่ะ ก็เป็นของฝากเขาชอบค่ะ
เขียวตัวอักษรที่เสื้อสีเขียวหรือมีเขียวเขียวสักนิดหนึ่งคุณพี่มาเลยจ่านี่ใส่เสื้อเข้าธีมสับปะรดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เลยนะคะคุณพี่เหลืองเขียวนะคะเรียนเชิญเลยค่ะอ่ะเราได้ผู้โชคดีหนึ่งท่านและขออีกสองท่านได้ไหมคะ สองสาม สามร้อยบาทได้คูปองหนึ่งใบ อร่อยจริงๆทำกันสดๆใหม่ๆราคาเต็ม สามสิบห้า หนึ่งครั้งไม่ติดขออนุญาตตัดสิทธิ์และจับใหม่สองวันจะเป็นใคร และผู้โชคดีท่านนี้ ได้แก่คุณ ผู้โชคดีของเรานะคะได้แก่คุณ วันนี้ได้มาเดินงานว้าวของดีเมืองสามอ่าวประจวบคีรีขันธ์ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งานของเราจัดที่ไหนเอ่ย
อ่าที่โรบินสันศรีสมานค่ะ
ถูกต้องค่ะคุณขาวันนี้ขออนุญาตแสดงความยินดีด้วยคุณเป็นผู้โชคดีได้รับเตาปิ้งย่างอเนกประสงค์แบบ ทู in วัน ค่ะยินดีด้วยดีใจไหมคะสำหรับวันนี้นะคะหมดหน้าที่ของดิฉันและทีมงานลงแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ งานว้าวของดีเมืองสามอ่าวประจวบคีรีขันธ์ก็จบลงแล้วนะคะ ต้องขอบคุณสำนักงานพาณิชย์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มากๆเลย หวังว่าโอกาสหน้าถ้ามีเราจะกลับมาเจอกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ